สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ mobydick Channel ฮะวันนี้เรากลับมาอยู่กันในเกม Identity Five อีกแล้วนั่นเองนะครับผม โดยในคลิปนี้เราจะมา Unboxing หรือว่าแกะกล่อง Pre-order กัน และกล่องที่ผมกำลังจะพูดถึงนั่นก็คือกล่องนี้นั่นเองนะครับผมจะเป็น skin noir ของผู้หยั่งรู้หรือว่าเซียนั่นเองฮะเดี๋ยวเรามาดูกันตั้งแต่หน้ากล่องกันเลยแล้วกันครับ หน้ากล่องนี้จะมีคำว่า noir อยู่นะฮะนี่ก็จะเป็นชื่อของ skin ของผู้หยั่งรู้ แล้วก็เซียเนี่ยก็จะเป็นชื่อของ character ตัวละครใน Identity Five นั่นเองนะครับผมหน้ากล่องก็จะเห็นทางด้านของตัว figure เดี๋ยวเราจะแกะ figure แล้วก็ทางด้านของการ์ดเนี่ยมาให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะ ส่วนด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นทางด้านของฉากที่เป็นทางด้านของตัวตึกรามบ้านช่องหรือว่าปราสาทนั่นเองสองข้างจะเหมือนกันเลยนั่นเองครับ ส่วนด้านหลังครับจะมีรายละเอียดของตัวละครอยู่เล็กน้อยครับ ตัวละครนี้มีชื่อว่า Saphir Melodis นั่นเองนะครับผมชื่ออยู่นี้เลยนะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ แล้วก็จะมีคำว่า name อยู่นะฮะ Saphir Melodis ครับ ส่วนอาชีพของเขานะฮะก็จะเป็นทางด้านของหัวหน้าหรือว่ากัปตันของหน่วยพิทักษ์เงานั่นเองนะครับผมอายุของเขาคือ ยี่สิบเอ็ด ปีครับ แล้วก็เป็นเพศชายนะ สิ่งที่ผมตกใจมากๆเลยนั้นนั่นก็คือวันเกิดของเขา เขาเกิดวันที่ สามสิบ ตุลาคม ซึ่งเป็นวันเกิดวันเดียวกับผมเลยนะ ซึ่งอันเนี้ยผมเพิ่งจะมาดูข้อมูลตรงนี้เหมือนกันค่อนข้างจะประหลาดใจมากๆครับ ส่วนด้านล่างก็เป็นงานอดิเรกหรือว่าสิ่งที่เขาชื่นชอบก็จะชอบในการตกปลานั่นเองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราจะมาแกะกล่อง unboxing ไปพร้อมๆกัน ซึ่งจริงแล้วเนี่ยกล่องเนี่ยผมได้ประมาณสัก สองถึงสาม สัปดาห์แล้วนะ แต่ก็ไม่ว่างนะในการแกะ เพิ่งจะมาว่างแกะ ลองดูสติกเกอร์นี้ครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะ ยังติดอยู่เลยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะไปพร้อมๆกัน ส่วนราคาหลายๆ คนอาจจะถามว่าเฮ้ยพี่เบิร์ดซื้อมาเท่าไหร่ pre-order มาเท่าไหร่ ตอนนั้นเนี่ยรู้สึกว่า pre-order มาเป็นปีเลยนะ ก็เอ่อรู้สึกว่าจะประมาณ ห้าพันสี่ร้อย ประมาณนี้นะครับ โอเค แกะกล่องเรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่เรียบร้อยนะฮะ ก็สไลด์ออกมาเลยตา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 ที่จริงเนี่ยมันมีทางด้านของ skin ไว้อีกอันหนึ่งนะ เราเคยทำรีวิวไปแล้วนะครับผม ใครไม่ดูก็สามารถไปดูได้ในคลิปเก่าๆนะ ซึ่งมี figure เหมือนกันแต่รู้สึกว่า figure มันจะใหญ่กว่านี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตวางกล่องนี้ไว้ก่อน ดูตัวนี้ก่อนว่ามีอะไรบ้างนะ อันนี้ก็เป็น figure นะฮะ เอาไปวางตั้งโชว์ได้โอ้อันนี้เป็นฉากนะทุกคน เดี๋ยวดูฉากกันก่อน เป็นเหมือนนาฬิกานะ ซึ่งขยับไม่ได้นะ ขยับถ้าเกิดขยับคงจะหักนะครับ ขยับไม่ได้ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นรูปเหมือนอสรพิษหรือว่างูนี่ กล้องโฟกัสไม่เอ่ย นี่จะเป็นตรงนี้เนาะ อ่า สวยนะครับ ส่วนด้านหน้าก็เป็นนกฮูก นี่ นกฮูกมีเข็มนาฬิกานะครับผม ถือว่าแพ็กเกจมาดีนะ อันนี้ก็คือเป็นของ official เลยนะครับ นี่อู้จะร่วงจะร่วง นี่เป็นตัวนี้ เฮ้ยเท่อะ นี่นี่พอเสร็จแล้วจะเป็นอย่างนี้โอ้ยอย่างเท่ทุกคนเป็นไง โอ้เท่จัดผมว่าคุ้มนะราคาประมาณ ห้าพัน ห้าพัน กว่าบาทนี่แล้วก็มีทางด้านของการ์ดนะครับเป็นการ์ดของเซียนะครับผมหรือว่า noir นั่นเอง เราแกะมาดูกันนะว่าด้านในเป็นอะไรก็น่าจะเป็นทางด้านของการ์ดหรือว่าทางด้านของตัวจะบอกว่าไงดีเป็นโค้ดในการที่จะไปเติม skin นั่นเองนะครับนี่แกะออกมา นี่ตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดนะครับผม แต่แตกต่างจาก ดี เอ็ม นะ ดี เอ็ม เหมือนจะเป็นการ์ดโลหะนะครับตัวนี้ก็จะเป็นการ์ดเหมือนกระดาษนะครับเป็นกระดาษธรรมดานะฮะ ข้างในมันเป็นอะไรอ่ะเอ้าไม่มีอะไรหรออ๋อเป็นโค้ดเหมือนกันโค้ดมันแยกกันทุกคนอันนี้น่าจะเป็นโค้ดของ skin นะครับตัวนี้เป็นโค้ดของ skin นะครับเดี๋ยวเราก็ขูดจากตรงนี้มันก็จะมีโค้ดออกมานะ ด้านหน้าก็จะเป็นเหมือนทางด้านของตัว noir นะครับผม อ่าส่วนอันเนี้ยน่าจะเป็นโค้ดของตัวเครื่องประดับก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าแยกเพื่อแยกกันเพื่ออะไรนะครับผม อ่ะโอเคเรา unboxing เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปเติมโค้ดกันเลยดีกว่าว่าโค้ดนี้จะใช้ได้จริงหรือเปล่าครับโอเคทุกคนเราเข้ามาสู่ในหน้าของการใส่โค้ดเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับเริ่มต้นเราก็เลือกเซิร์ฟเวอร์ก่อนนะแล้วก็ใส่ทางด้านของ ไอ ดี ของเราไปจากนั้นเราก็ใส่โค้ดเข้าไปเลยอันนี้เป็นโค้ดของ skin นะเมื่อเราใส่เรียบร้อยแล้วก็กด activate ไปได้เลยครับโค้ดแรกเรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเรามาใส่กันที่โค้ดที่สองกันต่อเลยดีกว่านะครับผมจากนั้นเราก็ใส่รหัสทางด้านของตัว activate ของเราเพิ่มเติมไปได้เลยนะครับแค่นี้เราก็ใส่โค้ดเรียบร้อยแล้วฮะเดี๋ยวเราไปดูในเกมกันหน่อยนะว่าโค้ดจะเข้าจริงๆหรือเปล่าฮะและตอนนี้ skin noir ก็เข้า ไอ ดี ผมเป็นที่เรียบร้อยแล้วฮะอยู่ในเมลอยู่ในกล่องของขวัญนั่นเองเดี๋ยวเรากดรับไปเลยละกันนะบอกเลยว่า skin นี้มีความหล่อเท่แบบสุดๆเลยนั่นเองเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่นให้ทุกคนได้ดูสักหนึ่งเกมถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับมาทุกคนผมพร้อมละสำหรับทางด้านของ skin ใหม่ของเซีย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 ต้องมีแอคโคด้วยนะจริงๆผมพยายามไปหาห้องแบบสี่หนึ่งธรรมดามันหาห้องไม่ได้อ่ะเออผมเล่นใน พี ซี ด้วยไงก็เลยต้องไปเล่นในโหมดทารอตนะฮะยังไงก็สวัสดีทุกคนนะฮะยินดีต้อนรับนะครับผม นี่คือ skin noir นะ skin pre-order นะครับผมสั่งปีที่แล้วได้ปีนี้บอกเลยว่าโคตรนาน ดูดิได้อะไรขอน้ำหอมได้ไหม น้ำหอมหอม มีอัปเป้า โชเดะ เข็มมาเชียวเข็มมาเลย อยากได้น้ำหอมแต่อุ้ยมามัวบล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 มาแล้วเหรอแมรี่เข้ามาแล้วเหรอครับทุกคนผมจะเล่นตรงนี้จะได้หรือเปล่ามาปะน่าจะเจอหมออยู่ ได้ไหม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 แป๊บหนึ่งได้ปะเพื่อนเราขอหรือขอแป๊บหนึ่งแป๊บเดียวหมอเล่นไปก่อนเพื่อน นี่ผมอยู่กับแก๊งลูกเทพ เทพทั้งนั้นเทพหกเก้าทุกคนดูชื่อเขา มานาฬิกาก็เอาอุ้ย อุ้ยไม่กดไม่ติดเลขอะไรเลขสามโอเคลืมเปลี่ยนโอ้ยจับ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 เอาจับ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 เอาจับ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 ใจเย็นนะเอาจับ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 คำดาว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 อะไร ผมมีบอดี้การ์ดอยู่ คุณจะมาทำอะไรผมครับคุณแมรี่โอ้โห เฮ้ยผมมีนกอยู่ตัวนะทำเป็นเล่นนะผมมีนกอยู่นะครับผมดูนะผมดูดหน้าไหมเลยนะนกผมอะครับ ผมดูดหน้าไหมเลยนะครับนกผมอะครับอันนั้นนั่นแน่ มีส่วนกระแสอันได้นะครับผมว่าเขามีบิงผมว่าเขาต้องมีบลิงแน่นอน เฮ้ยจะเริ่ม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 ใจเย็นใจเย็นจะเริ่มเริ่ม พี่ไม่ไฟพี่ไม่น้องใจล่มๆใจล่มๆค่อยพูดค่อยจากัน ค่อยจากันอันนั้นนั่นนั่นไข่เขาจะไม่พับไม้เรา ไข่เขาจะไม่พับไม้กันเรา สักทีเอ้ยไม่โดนอะไรอะไรเอ้ยไม่โดนเลยไงแล้ว มาดิครับก็มาดิครับก็มาดิครับได้ทั้งวันนะครับตรงเนี้ย เพื่อนห่วงไม้เราหน่อยอย่าใช้ไม้เยอะอย่าใช้ไม้เยอะเดี๋ยวเราไม่มีใช้เพื่อน ผมอยากได้น้ำหอมจังเลยอะครับ มีน้ำหอมให้ผมใช้บ้างหรือเปล่าล่ะครับ ผมอยากใช้น้ำหอมจังเลยนะครับอะไรผมอยู่นี่ แม่แมรี่ผมอยู่นี่ครับแม่แมรี่แม่แมรี่มีลูกแมวเมียวเมียวลูกแมวเมียวเมียวลูกแมวเมียวพับไม้ไป เอ้ยขอดูนกหน่อย ขอดูนกหน่อย ไปได้ละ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 เดี๋ยวนะ ตีผมดิตีผมดิแน่จริงคุณตีผมดิ อ้าวผมอยู่นี่ผมอยู่นี่ไปไหนอยู่นี่ผมอยู่นี่แม่แม่แมรี่มีลูกแมวเหมียวลูกแมวเหมียวแล้วก็ลูกแมวเหมียว คำดาว อะไรผมก็กลับดิครับคุณแม่ ผมก็กลับดิครับคุณแม่วันนี้ ได้นะทั้งวันเลยนะนกตัวที่สองยังไม่มานะ อะไรคุณแม่คุณแม่อะไรคุณแม่คุณแม่คุณแม่ใจเย็นๆนะคุณแม่ ไปละเฮ้ยโอ้โหมันชิวอะไรกันดานนี้นี่เป็นแก๊งลูกเทพดีว่า สุดยอดไปเลยเหรอทีมเรานะฮะ เพิ่งเรียกนกมาได้ตัวเดียวเองเหรอครับทุกคนเฮ้ยเขาไปช่วยเพื่อนกันแล้ววะ สบายจังเลยเฮ้ยปืนว่ะเฮ้ยน้ำหอมเอาเอาเอาขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ อยากได้พอดีเลยครับ อยากได้พอดีเลยครับเอ้าชนะแล้วเหรอโอ้จบง่ายจัง <laughs> อยู่กับแก๊งลูกเทพนี่มันเจ๋งจริงๆเลยยอด